วันนี้วันจะมาเติมเงินเกม DANCE Now กันนะครับ วิธีเติมเงินจะเป็นไงไปดูกันครับ วิธีเติมเงินนะครับก็ไม่ยากนะครับผมก็ กดเข้าไปตรงที่เติมเงินนะครับ หลังจากที่เรากดนะครับ ก็จะมีครับว่าเติมเงินครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เหมือนกับอ่าวันนี้มันเติมพรุ่งนี้มันเติม มันก็จะแบบเปลี่ยนกันใช่ไหมครับหรือกับ เปลี่ยนกันนะครับ ก็คือวันเติมวันนี้มันก็จะได้ปีกนะครับ แล้วก็ชุดเซตนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์ <laughs> สัตว์เลี้ยงนะครับไม่คิดว่าจะคิดยังไงครับนะครับ แล้วก็กดเติมมาครับ ก็มันจะมีหลายแบบนะครับ วันจะเติมห้าสิบบาทนะครับผม ยืนยัน โอเคครับพอเราเข้ามาครับก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ มันจะมีหลายเครือข่ายนะครับผม เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ True Move นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก นะครับ มีหลายอันมากครับ แต่เราจะเติมเป็นมือถือนะครับ แล้วกดเติมครับ เราต้องเติมเงินเข้าไปในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะเติมได้ครับ ห้าสิบบาทไม่พอนะครับ ค่าบริการสามบาทครับเราต้องเติมประมาณหกสิบนะครับ อืม หกสิบนะครับ กดเติมไปเลยครับ พอเรากดเติมครับเราก็ต้องรอสักครู่รอโหลดข้อมูลสีเหลืองนะครับผม ต้องเติมมา ต้องเติมมาหกสิบโอเคครับ พอเข้ามาถึงปั๊บแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือคุณกำลังจะซื้อ ร้อยเม็ดจาก อ่าอย่างเงี้ยครับก็ราคาห้าสิบบาทนะครับแล้วก็เติมเข้าไปเลยครับ กดสีเขียวนะครับผม กดนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งไปทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ รอสักครู่ครับผม อาจจะช้านิดนึงขอประทานโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดส่งนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ว่าเมื่อกี้เติมมาแล้วเราไม่ได้ เติมห้าสิบบาทครับ ต้องเติมหกสิบครับผม โอเค ก็กดนะครับ และเราก็รอนะครับ รอให้ เอส เอ็ม เอส เนี่ย แต่มันยังไม่เด้งนะครับผม ถ้าขึ้นถูกต้องเราแสดงว่าเราส่งไปแล้วนะครับผม เออครับ เราก็รอให้ข้อความส่งมาข้างบนนะครับ รอก่อน รอก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ครับ คุณได้เงินรับเงินสปาแล้วครับ เรากดเข้าเกมกันเลย ที่ตื่นเต้นครับ เพิ่งเติมครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวขั้นทุกคนนะครับถ้าต้องนอนนะครับเข้าเพื่อนๆนะครับ อยากรู้ว่าเงินเข้าไหมก็เช็คเลยครับ แต่ว่าถ้าบางคนนะครับ โอเค ถ้าบางคนนะครับ ไม่อยากรอครับ แล้วก็ กด เข้าเกมกันเลยครับ ไม่อยากเข้าไปเช็คก็กดเข้าเกมนะครับ ไม่ต้องลีลาทำเพลงนะครับ ก็เข้าเกมนะครับผม มันก็จะได้ชุดด้วยนะครับ พอเราเติมเนี่ย คือคือเราเติมครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกคือวันนี้เราเติมพรุ่งนี้เราเติมอีกก็จะจะเปลี่ยนครับ โอเค อันนี้บอกแต่ว่าวันไม่ได้มาเล่นนะครับ วันจะมาเติมให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะ กดเลยครับ รอโหลดสักครู่นะครับผม อันนี้วันไม่ได้มาเล่นวันมาเล่นวันจะมาเติมให้ดูนะครับผม วันอยากเติมมาเพิ่งเติมครั้งแรกครับบอกตรงเลยเนี่ย เพิ่งเติมครั้งแรกครับผม จะมาแล้วจะมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยวันตื่นเต้น ตอนนี้มันรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษครับผม โอเคตอนนี้ครับเพชรของวันก็คือสองร้อยเม็ดแล้วอุ้ยดีใจ โอเคตอนนี้เพชรของวันก็คือสองร้อยเม็ดครับ เห็นได้ชัดเจนครับ ขอเดี๋ยวเอานี่ออกแป๊บนึงเนาะ นี่เลยกันเอ้ยเพชรของวันสองร้อยตอนแรกตอนแรกทุกคนผมก็จะไปดูตอนแรกตอนกกลับไปตอนแรกว่าเพชรตัวมีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดเข้ามานะครับ ตรงที่ที่เติมเงินที่เดิม แล้วก็จะมีขึ้นให้รับนะครับ ปีกชุดเซ็ตครับโอ้ตื่นเต้นน่ะ กดรับ แล้วก็ ก็จะรับของขวัญนะครับ ได้รับของขวัญแล้วครับ เราไปใส่กันเลย โอเคครับ ตอนนี้มาแล้ว เอาเดี๋ยวก่อน ตื่นเต้นนะครับ อุ้ย โอเค ถาวรด้วยเหรอ เฮ้ย ถาวรเหรอ ว้าว นี่ครับ จะคือตัววันนั่นเอง เอพิกนี่คือตัวที่ถาวรครับ ดีเหมือนกันเนาะ อืม เดี๋ยวสองร้อยเมตร เดี๋ยวไปช็อปกัน ไปช้อปปิ้งกันครับผม นี่ซื้ออะไรดี วันเดี๋ยววันซื้อหน้าเนี่ยมันซื้อผมก่อนแล้วกันซื้อผมก่อน ผมมันจะเอาเป็นอะไรดีวะเดี๋ยวก่อนเอาที่ถูกๆที่สุดนะครับ จะไปซื้อหน้าไง อ่ะดูก่อน อืม ที่ถูกที่สุดอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้วันอยากได้วันซื้อได้ปะ ได้ปะวะ อันน่าซื้อได้ครับผม โอเคต่อไปที่เราจะซื้อก็คือ หน้าไหมเออซื้อหน้าก่อนเนาะ หน้าครับ หน้าอยู่ไหนอ่ะ คอน มาแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะซื้อหน้าแบบโอ้โหอ่ะเป็นแปดสิบเมตร แปดสิบเมตรเองเหรอเนี่ย ไม่พอแน่เลยอ่ะ พอพอพอจ้าพอจ้า มาดูนี่ก่อน อันนี้ไหม ดูไม่ดูแบบยังไงไม่รู้ครับ อันนี้ไหมอันนี้มันดูแบบเออเออนะครับเก้าสิบเมตรยังไม่พอเลย อันนี้ไหมอ่ะ อืม ตังค์มันไม่พอว่ะ เอออ่ะซื้อก็ซื้อวะ ครับ โอเค ต่อไปที่เราจะซื้อก็คือเหลือเหลือสิบเมตรหรอ เออซื้อดีกว่า เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนซื้อเลยดิ อืม อันนี้ละกัน ซื้อเปิดเล่น โอเคครับเป็นไงครับวันนี้วันก็ขอลาไปก่อนนะครับฝาก subscribe ด้านล่างกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปเติมมาดูนะครับผม แต่ว่าจะแนะนำอย่างนะครับถ้าเราซื้อบัตรเนี่ยหรือว่าคนเพิ่งเติมไม่ค่อยเติมนะครับถ้าเราซื้อบัตรเนี่ยเออถ้าเราเติมไม่เป็นขึ้นมาล่ะ จบนะครับเราเอาเครือข่ายของเรานะครับไม่มีเครือข่ายใช้คือ คือมีเครือข่าย True เอ ไอ เอส นะครับแต่ของวันทูนะครับใครใช้ True นะครับก็เติมเงินก่อนหกสิบนะครับและกดเข้ามาตรงที่วันสอนนะครับ โอเคอันนี้คืออะไรเดี๋ยวมาขอดูก่อน อ๋อกำลังจะอัปเดตนะครับค่าพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจะลองเติมดูใหม่ครับ เอ้ยครับยังไงครับมันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันขอไปเล่นแป๊บนึงนะครับ ครับยังไงวันนี้ครับก็ต้องขอ ลาไปก่อนครับบาย ไปเดินมาเลยนะคะบ๊ายบาย บายครับ เออลืมบอกไป ถ้าเราเติมเงินใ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 นมือถือเนี่ยแล้วก็เติมในเครือข่ายเนี่ย มันจะดีกว่าครับหนึ่งคือ เรา ถ้าเราเติมเงินไม่เป็นเข้าเติมเงินเติมมันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บเงินไปใช้ทางไปค่าโทรได้นะครับผมบ๊ายบายครับ เอาครับงานขอฝากไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายฝาก subscribe ด้านล่าง sub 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 subscribe ติดตามด้วยนะครับบายครับ บาย